มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วน รถตู้นักเรียนถูกน้ำท่วมซัดลอยไปกับสายน้ำ สำหรับสถานการณ์ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องจากอิทธิพลของพายุยางินะคะทำให้น้ำจากแม่น้ำสายที่เอ่อเข้าท่วมอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ในหลายพื้นที่โดยเฉพาะตลาดสายลมจอย ย่านการค้าที่ติดกับสะพานข้ามลำน้ำสายแห่งที่ 1 ตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ โดยระดับน้ำนะคะยังคงสูงต่อเนื่อง 1-2 เมตร หลายพื้นที่โดนน้ำท่วมมิดหลังคาแล้วค่ะ โดยน้ำท่วมครั้งนี้รุนแรงกว่าครั้งที่ผ่านมาในปีนี้นะคะ ซึ่งกระแสน้ำยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆ และน้ำมาไวมากจนเก็บของไม่ทัน ทางนี้พบว่ามีประชาชนติดอยู่ในบ้านเรือนเป็นจำนวนมาก โดยหลายคนได้โพสต์ขอความช่วยเหลือในกลุ่ม ชุมชนคนแม่สาย เพื่อขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่จำนวนมากค่ะ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งระบุว่าขอความช่วยเหลือค่ะ รถตู้รับนักเรียนจากดรุณราชตอนนี้ รถตู้ดับน้ำท่วม รถตู้ลอยไปกับน้ำ เด็กแจ้ง เด็กนักเรียนและก็หลานที่อยู่ในรถตู้ ติดอยู่ที่เพชรยนต์เทศบาลที่ 12 ซอย 6/5 ขอความช่วยเหลือรับเด็กออกมาหน่อยนะคะ เด็กบอกว่าท่วมถึงเอวแล้วค่ะตอนนี้ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ